ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมซันแล้ววันนี้เราก็ยังคงอยู่เกม Moving Out เกมที่ทำให้มิตรภาพของเราทั้งสามคนนั้นชุ่มชื้นสายสัมพันธ์อันแสนยาวนานก็นี่เป็น part ที่2แล้วใครชอบไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
นึกว่าจะเป็นลิงกันจะหมดแล้วไอ้สัส
เอ้ยไม่ลิงไม่ลิงเอ้ย
อ๋อโยนของโยนของ
กูหยิบกล่องข้าง
โอ้ชิบหายแล้วไอ้สัสกูจะโยนยังไงเนี่ยพี่
ชิบหายแล้วกูต้องโยนกับไอ้
ก็คือมึงต้องโยนให้กู
เออ
เออ ไอ้เหี้ยแล้วกูโยนไม่ได้ไงประเด็นอ่ะ
อ่า เฮ้ย
กูไม่รู้ว่าปุ่มไหน
ไม่ มึงไม่ต้องโยนก็ได้มึงวิ่งมึงเดินได้มึงดูประตูกู
โอ้ยเหี้ยเดินอ้อมเลยฮะอ้าวเหี้ยแตก
เออแต่มันไกลไง
ชิบหายแล้ว ทำแตก
ไง อ่ะ ห้ามโยนอย่าโยน พวกมึงอย่าโยน
อันนี้อ่ะอันนี้ไป
อย่าโยนไอ้กล่องนั่นน่ะไอ้กล่องนั้นห้ามโยนด้วย
คือกูพยายามจะเดิน
เดี๋ยวกูเฮ้ยเอาโยนของเล็กๆให้ก่อน
ให้มันไม่แตก
ไอ้โต้
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรมัน respawn ใหม่ได้
<laughs> มึงทำอะไรของ มึงโยนมาโยนมากูรอรับอยู่
เอาไอ้เหี้ย
มึงโยนมาสิ
ไอ้เหี้ยของโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
กูสาลอยดีอ่ะเดี๋ยวกูเอาของก็ได้มึงโยนมามึงโยนมาเลยก็ได้กูเอาของก่อนไปไปไป
ทำไมกูมือกูมันไม่ไปวะไอ้สัส
แป๊บนึงไอ้เหี้ยอ่ะ มาไป ให้โต๊ะเอาประตูพังไอ้
ประตู เอาประตูไปด้วย
ไอ้ประตูบ้านถึงพัง
เอาประตูไปด้วย
ไอ้เหี้ยประตูบ้านพังเลย
เอากูโยนของไปแล้วเออ
สัตว์เลย เออมึงโยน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 มาเดี๋ยวกู กูกำลังเครียดประตูบ้านพังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเดินชนประตูบ้านหลุดเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยประตูบ้านมึงไม่แข็งแรงเลยบ้านเหี้ยเลยนะ
เหี้ย
ก็พังหมดแล้วโอ้ตายเหี้ยโอ้แตก ตายตายตายที่มึงจะเป็นลมไปเยอะ กูไม่ไหวกูจะเป็นลมอ่ะ
กูเป็นเจ้าของบ้านกูเป็นลม
แต่ประตูบ้านไม่หักไอ้กูเครียดว่ะ
ประตูบ้านไปด้วยไอ้เหี้ยกูจะรู้
เอาของใหญ่ไปที่หลังเลยพวกมึงไอ้เหี้ยประตูฝั่งไอ้เหี้ยโต้งก็หักไปแล้วเนี่ย
เอาประตูไปด้วย
เยสเยส โยโยไอ้โตมากูรับเลยว่ะเหี้ยโคตรเท่
ไอ้เหี้ยแต่ประตูบ้านเขาพังทุกบานเลย
<laughs> มันมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนด้วยเฮ้ยเยสเยสไอ้เหี้ย
เย้
เจ๋งเจ๋งโต้เจ๋ง
เหี้ยชั้นนำชั้นนำชั้นนำเหี้ย
ยอดยอดยอดเหี้ยบริษัทชั้นนำไอ้เหี้ย
อ๋อ บริษัทอะไรวะเนี่ยชิบหายการโยนเหรอ
ชิบหายการขน
อ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บริษัทขนของ
เยอะโยนตกน้ำอีก
บริษัทขนของ 24 ชั่วโมงแต่อีกตัว
ไอ้เหี้ยดีนะของมัน respawn ได้ถ้ามัน respawn ไม่ได้นี่เราชิบหายเลยนะเว้ย
โยนตกน้ำไม่ศัตรูจะรั่ว
ไอ้เหี้ยแล้วรถเหี้ยอะไรมันมาชนตูดเรารถเรามึงเห็นไหมสองคันเลย
เฮ้ยไอ
สภาพแต่ละอย่างไอ้เหี้ยมันไม่ควรจะ
ไอ
ไอ้โต อะไร
คืออะไรวะ
บริษัทขนของ บริษัทขนของบริการถึงที่ชวนอินดี้ได้ทุก
เดี๋ยวกูเอาของแตกไปพวกมึงขน
อย่าเบียดอย่าเบียดกัน
เยอะ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
เดี๋ยวกูเอาของแตกไปกูของแตกไป
ไอ้กูมีมุกหนึ่งว่ะ
อย่าเบียดกันเดี๋ยวของแตกไอ้สัตว์
ไม่ดันไม่ดันให้มันไปไวกว่าเดิม speed ไป
กันได้ไปไวกว่าเดิม
เออดีเห็นไหมไวไวไวเว้ย
มันจะตีไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยเออสวยสวยสวย
ไอ้กูมีมุกหนึ่งว่ะ
เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม
แอม
เออ
ไอ้เพื่อนกูมีมุกหนึ่งว่ะ
มึงเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
บริการขนของถึงที่อินดี้ได้ทุก24 ชั่วโมง
ใครไปจ้างเราวะ
ไม่ฮาเลยอ่ะ เอ้ยโตโยนนี่โตโยน
โยนไม่ได้หนักไอ้เหี้ย
มันหนักกันหนักใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโยนทีวีมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยไม่ดัก
กูบอกเลยไอ้เหี้ยโปลิโอ
เหลือของใหญ่แล้วมั้งไม่เหลือแค่ของใหญ่ๆแล้วเว้ยของแตกเหลืออันเดียวของแตกเลยดีกว่าไป
เกมเหี้ยนี่โปลิโอแดกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูถือสองคนหน่อยจะได้โยนข้ามฝั่งเลย
มันจะถึงเหรอวะ
ถึงมันโยนข้ามฝั่งได้
มึงดูสภาพทีวีอะเขาจะเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ดูดิ ทีวีมันจะซ่อมมันมึงอย่าพูดว่าซ่อมได้นะไอ้สันไอ้เหี้ยมึงดูดิควันขึ้นแล้วไอ้เหี้ยไม่ซ่อมหรอกกูเป็นร้านซ่อมกูก็ไม่ซ่อมไอ้
ของ เขาอยากจะแบบว่าเอาไปขายมือสองว่าอะไรอะไรขายอะไร
เหี้ยไอ้เหี้ยเกมเอาตรงนะเกมเหี้ยนี่น่าไหลมากเลยเอาจริงว่า
เออดิ
หลุด
กูก็อยากไลฟ์เว้ยแต่เครื่องกูมันไม่ไหววะ
เฮ้ยเพื่อนโยนมาโต้โยนมา
โยนไม่ได้มันต้องสองคน
โอเคเดี๋ยวกูไป
ช่วยกู
กู
กูไลฟ์
โยนหน่อย
หาทางกลับ
ไม่ไหวดิเครื่องกูแม่งไอ้นี่เกินว่ะมัน run ไม่ไหวเฮียแม่ง run หลายอย่างมึงอย่า
เฮ้ย
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
ลืมด้วยกู
เอาใครก็ได้ไปรับคนนึง
ต้องเปิดคอมให้พวกมึงเล่นด้วยนะเว้ยอย่างเนี้ย
ใครก็ได้ไปรับของคนนึงตรงนู้นอ่ะมึงมาสองคนทำเหี้ยเลย
แป๊บนึงกูลองโยนดู อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs>
การประสานงานแบบไหนเนี่ย
โยนเอาโยนคนละฝั่งอ่ะ อ่านะเฮ้ยแป๊บนึงกูต้องถือฝั่งนี้เออมา
เอ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยเยอะไม่ถึง
ช่างเถอะ
มึงเชื่อกูนะมึงเข็นมาเหอะไอ้เหี้ยเชื่อกู
เออมันก็ควรแหละ
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเลยเดี๋ยวโอ้โอ
อู้
้
กูลากไปกูลากไปเฮีย ง่ายไปเยอะเลย
เหี้ยเกมเหี้ยนี่ปริโอแดกไอ้สัส
หนักกับไอ้นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นอีกอะไอ้เกมเหี้ยที่กูเกลียดอะ
เกมไหนวะ
ไอ้ Fall Guys ไอ้ไม่ใช่ไอ้เกมเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ที่มันแบบตัวย้อยๆอะ
พีวิ่งฟอร์แฟต
อ๋อ Human Fall
เออ Human Fall ไอ้เหี้ยนั่นมันเหี้ยเลยกว่ากูจะโดดได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะหันเข้าล็อกแล้วเมื่อกี้มึงก็แตก
เฮ้ยใครตด
แล้วใครตดวะ
เหี้ยเอ้ยไอ้พนักงาน
ใครตด ยอมรับมาเฮียใครตด
ชุยๆ
ไอ้เหลือแต่เหลือที่มันต้องใช้สองคนแล้วเว้ยกูต้องรอพวกมึงละ
เปรต
คนไกลไอ้เลย
โอ้เมื่อไหร่มึงจะเข้าไปได้ที
มีเตียงมีเตียงอยู่ในห้องนอนมีเตียงอยู่ที่ห้องนอนมีเตียงอยู่ที่ห้องนอน มีเตียงมีเตียงมีเตียงอยู่ที่ห้องนอน
เออ ไอ้เฮียเจ้าของบ้านเขาต้องเอาไว้
เอ้า
มันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้มันโดดลงน้ำไม่ได้โต้
นอนด้วยเพื่อน
ไม่ต้องไปช่วยซันไปช่วยไอ้สัตว์เลย ไปช่วยซัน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 ไป
ช่วยกูหน่อยกูยกไม่ไหว
กูมา
กูหนัก
ช่วยซัน
แล้ว
ชิบหายเลย หนักชิบหายว่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะเอามันจะเอา
ไอ้เหี้ยทำไมพอยกคนเดียวมันยกไม่ไหวพอสองคนแม่งแบบโอ้โหชิวจัดเลย
คิวไง
อะไรวะโอ
แรง
้
แล้วมาทำเหี้ยอะไร
กูเดินทางนี้ก็ถูกแล้วมึง
เหี้ยสามัคคีชิบหายไอ้สัส
เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้คือพังไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออเออตรงมาดิตรงมาตรงมา
กูตรงอยู่กูตรงอยู่ไอ้เหี้ย
มึงก็ตรงมาดิ เอออ่าไปไป
เอาติดขอบไป
อ่ากูเลี้ยวกูเลี้ยวกูเลี้ยวอ่ะมึงเลี้ยวมึงเลี้ยวมึงเลี้ยวไอ้เหี้ยเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นเลยมันยากไงวะ
โอ้ยติดเหี้ยเลยเนี่ย
ติดมึงอะติดฝั่งมึงติดฝั่งมึงเออเออมุมได้แล้วมุมได้
เออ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 
เออ เออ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 
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออได้ได้ได้เอ้ย
อ่ะอ่ะ
มึงตรงก่อนมึงตรงก่อน เออ
ไอ้เหี้ยเออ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 
ไอ้เหี้ยเตียงเหี้ยโอ้ยากจังวะ
ยี่หลุดมือเลย
โอ้เอาด้วยดิ
เออเออเอ้ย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 อีกนิดเดียวเออไอ้มันขนนานไม่ได้
เออ เอ้ย เออ เอาไปไป ติดติด
กูติดนานมากไอ้เหี้ย
มันติดของไหนวะพวกมึงเราต้องเอาของก่อนไหม
มึงเดินเข้าไปเออ
เฮ้ยได้ละเหลืออะไรอ่ะ
เหลื
เลยไอ้
อเก้าอี้
อ๋อ
ที่นั่นอะเลยไอ้นั่นอะ
สองคน
เหลืออันของมึงด้วยที่ทำไมมึงไม่เอาเข้าไปสักทีวะ
มึงดูของนี่มันเยอะเกินไอ้เหี้ย
กูพยายามไงต้อง
และไอ้โซฟานั้นมึงจะเอาเข้ามายังไง
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ของข้างในไปนึงไงสัส
กูก็คิดอยู่ ไอ้เหี้ย7 นาทีทำไปแล้ว6 นาทีครึ่ง
<laughs>
ไม่เย็นเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ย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 
เหี้ย เอาขอบเข้าได้เอาขอบเข้าได้ชิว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 
ของมันหล่นมา2 อย่างแล้วไอ้สัสเวลาหมดแล้วมึง
เออแม่งติดไอ้เหี้ย
เวลาเร็วหมดแล้วไอ้เหี้ย
เร็วๆมึงเอาไปปลายเข้ามาก็ได้เอาไปปลายเข้ามา
ลากมาอยู่ลากมาอยู่ติดไอ้ติด
ของมันเยอะไปไอ้เหี้ยกูเดินไม่ได้
ไม่ได้ ชิบหายเวลาหมดแล้ว
ไอ้สัส
เร็วเร็วเร็วชิดท้ายไอ้เหี้ยเอาเข้าไงเนี่ย
กูตัวกูยังออกไม่ได้ไอ้มึงดูดิ
กดกระโดดได้ไหมน่ะ
กูกดกระโดดยังไงอะ
กระโดดไม่ขึ้นของมันหนักเกิน
กูกดกระโดดตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเคลียร์ของ
มึงเคลียร์ของออกก่อนดิมึงเอาอันใหญ่เข้ามาก่อนไอ้เหี้ย
พยายามเคลียร์ให้มันว่างอยู่แป๊บนึง
ตอนนั้น
เอาไอ้เหี้ยกูรู้สึก
ไอ้เหี้ย7 นาที 10แล้วไอ้สัส
ไอ้สัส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  ยกของยกของเอากูหยิบผิดอันไอ้กูหยิบผิดอันกูหยิบผิดอัน
ชิดท้ายชิดท้ายแล้ว
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เหลือเหี้ยเตียงไก่เนี่ย
เอาขึ้นไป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 ดิ
มันไม่ขึ้น
ดันดิดันดิดันดิไอ้สัน
มันไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ขึ้นวะไอ้สัส
มันไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้โอ้เวลาหมดไม่ทันดี
ท้องดิท้องดิโอ้โหไอ้ มันเอาว่าขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอา แล้วเอาไปแค่นี้เหรอ
ของมันเยอะ
เอา
เอาแล้ว
เอา
เอาไปแค่
กูไป
เตียง
นี้ดิ
แล้ว
ทิ้งเลย
ไอ้ยูนเอาไปแค่
โอ้ย
เอาใหม่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ยมึงไปเอารถมาใหม่ดิไอ้สัตว์ของเต็มไปหมดเลย
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้วางแผนใหม่เราย้ายของใหญ่ก่อน
มึงจะย้ายของใหญ่ยังไงของเล็กอยู่ลายทางเต็มเลยสัตว์
ไอ้เชี่ยยากจังวะ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคย
ได้แล้วได้แล้วเหลือเก้าอี้แล้วเหลือเก้าอี้แล้ว
ที่เหลือเนี่ย
เดียวเดียวเดียวอันเดียวไอ้ซันไอ้ซันมันโลกเร็ว
โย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 
โยนโยนยังไงโยนไม่กดโยนไม่ได้กดโยนไม่ได้
ไอ้เหี้ยเวลาหมดแล้ว
ไอ้โทษโทษจะกดโยนดิกดโยนกดโยนไอ้ซันไปกดโยนไอ้เหี้ยโตเร็ว
เอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าแค่นี้เอา
ไอ้เหี้ยมา
เร็ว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 
เข้าแค่นี้ เร็ว
ไอ้เหี้ยชิ้นเดียวโอ้โห
โอ้โห
กูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
และในที่สุดพวกเราสามสหายก็ทำสำเร็จได้ในรอบที่3เป็นยังไงไปดู
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
ว่าไอ้พวกมันปัญหามันคือเตียงเว้ยมึงไปเอาเตียงออกมาชิ้นแรกกับพวกมึงอ่ะ
เตียง
เออเตียงเอามาก่อนเร็ว
เออไปเอาเตียงมาเลยเว้ย ดูมันดูเป็นปัญหาอะ
ไอ้เหี้ย
อาชิ้นแรกก็แตกอะไรเหี้ยดีว่ะ
พัง
ไอ้
ทีมงานทีมงานคุณภาพชิบหายเลยวะ
ไอ้เหี้ย
มึงไปเอาเตียงออกมาเลยเฮียเตียงเฮียนี่มันปัญหาเยอะเหลือเกินว่ะ
จับท้ายจับท้าย ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเลงอยู่กูเลงอยู่มันกดยากโต้
วิวแชร์มันเลิกใช้ดิไอ้เหี้ย
เฮียเสียงพัง เสียงพังไม่โคตรดังเลย
กูว่าประตูได้ไปอีกบานหนึ่งแน่เลยวะไอ้โต้มึงเอาโต๊ะข้างหลังออกก่อนดิโต๊ะ เออดีมาก
โอ้ยติดอะไรเดี๋ยวเอ้ยเอาพังประตูได้ไหมเนี่ย
เออมึงก็ใจเย็นๆดิไอ้เหี้ย
กูอยากพังประตูชิบหายเลยไอ้นี่
ไอ้เหี้ยนี่ก็กระโดดอยู่ไอ้สัส
สัสเอ้ย
ไม่สนเหี้ยอะไรพวกกูเลยเห็นไหม ไปซ้ายไปทางขวาโต๊ะโต๊ะ
กูเลี้ยวอยู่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 มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โต๊ะเออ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 
ติดอะไรวะติดจะบอกติดมุมอ่ะ
เออ เล็งเล็งดีๆเล็งดีๆไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดมึงอะไรเหี้ย ไอ้โต๊ะ ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะมึงไปข้างหน้าเหมือนเดิมดิเออเออเออดันไปเออ
ดันดันดันนะเออพวกมึงอะ
เอาไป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  เดินเดินเดิน
สักทีสักทีเหี้ย
เอายิงติดประตู
ตูข่วยเอ้ยมึงทุบออกไปดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็พังไว้พวกมึงดันดันไปเถอะ
ได้เลยนิดนึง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 ไอ้เหี้ย
ดัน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 
โอ้ยโอ้ยไม่ติดเหี้ยเลยกูดึงอยู่กูดึงอยู่
ดึงดิ ดึงดิ ดึงดิดึงดึงออกไปดิดึงออกไปดิ
กูดึง เออ
เออได้แล้ว
เอาไว้มุมดีวีดีนะเว้ยไอ้เหี้ยเตียงเหี้ยนี่ปัญหาทุกที
เอาไว้ข้างในเอาไว้ข้างในเอาไว้ข้างใน
ไอ้หัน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 ไว้หันไว้
นี่โต๊ะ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 ออกโต๊ะออกมาโต๊ะเออนั่นแหละเอออุ้ยเอ้ยฉลาดแล้วไอ้สัส
เออจบจบจบประตูไอ้นี่เสร็จปุ๊บคือจบแล้วเว้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยตบกูอีกไอ้สัสแย่งกูแย่งของมันมันตบกู
ตบทำไม
ไม่มึงต้องมาช่วยกูถือด้วยไอ้เหี้ยมันสองคน
เหี้ยเหี้ยเหี้ยมาก ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยมึงตบหน้ากูไม่ช่วยแล้วกูช่วยแค่แทงพอเหี้ยกูที่เหลือกูไม่ช่วยแล้ว
เอาเอาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยนี่หน่อยไอ้เหี้ยนี่หน่อย
แป๊บนึง
มิตรภาพเราจบกันแล้วเว้ยจบแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่หน่อยไอ้สัสเฮ้ยหัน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 
ไม่ได้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้เออเออได้อยู่ได้อยู่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแหละ
หันมา
โอ้ไปเลยไปเลย เออเฮียไอโยนของไปแล้ว
กูอายยอนของไปแล้ว
ไอสัตว์ในที่สุด
แต่กูโคตรภูมิใจเลยไอ้เหี้ย
มันกดตรงไหนวะเหี้ยอ๋อโอเค
เล็งดีๆนะเว้ย
เอ๊ะเหี้ยเก่งมากแล้ววะ
เออถ้าโยนน้ำลงน้ำนะ ถ้าลงน้ำนะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูตัวกูลงน้ำเอง
ไอ้เหี้ยประตูพังเลยไอ้สัส
มึงอยากเล่นน้ำก็ไม่บอกไอ้สัสประตูบ้านพังอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเขากูบอกแล้วให้ใช้ไม้พาเลทไอ้สัส
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับมัน
มึงโยนไม่ได้ไอ้คุยใครขอแก้วมาโยนกันมึงบ้าปะเนี่ย
อ๋อลืม โทษโทษโทษลืม
ไอ้เหี้ยเขาด่าจ่ายค่าเสียหายด้วย
เหี้ยโต้ มึงเริ่มพยายามในการที่จะหยิบของคนเดียวมึงไม่ใช่เดอะฮักไอ้เหี้ย เรียกมีนากามะมึงก็เรียกบ้างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวขนมปัง
กูเรียกได้ที่ไหนไอ้เหี้ยเป็นไปได้กูก็อยากจะ
ขนมปังไหม้เลย
ถ้าเป็นไปได้กูก็
อันนี้นี่
มึงดูดิ
อยากจะเรียกไอ้นี่
เหี้ยทำงานแบบนากามะทำงานเฮ้ยเฮ้ยโคตรเร็วโต้ไอ้เหี้ย
มึงดูกู
โอ้
โปรเฟชชั่นอล
ย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งชมไปมึงให้กูชมไม่ได้วะ
มึงดูตัวกูพีชีพไปเหี้ยกูกระโดดแล้วกูไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
เออจะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยจะเสร็จแล้วเราโคตรเก่งนะเว้ย
โอ้ยถ้าเป็น ไปได้กู ถ้าเป็นไปได้กูเรียกไอ้นี่เลยไอ้เหี้ยมโหฬารกามาช่วยได้ไอ้สัส
อือ
เหี้ยเราเก่งชิบหายเลยเราจะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือไม่กี่ชิ้นเองไอ้เหี้ยตบของแตก
โอ้ ไอ้โต้ไอ้หวยเอ้ย โอ้
ของพังหมดแล้วมึง
ย เครียดว่ะไอ้เหี้ยกูเริ่มฉุนแล้ว กูเริ่มฉุนเหี้ยโต้แล้วเออ ฉุนจีเลยอะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวไอ้ซันเหมือนแบบว่าตอนนี้มันเริ่มแบบกำหมัดแล้วเราก็แบบพยายามจะต่อยหน้าเราอะตอนนั้น คือถ้าอยู่ข้างๆคือถ้าเราเล่นแบบเกมเล่นเกมอยู่บ้านห้องมันอะแม่งต่อยหน้าแล้วอะมึงเอาจริงปะ แม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยซันตอนนั้นมันฉุนมากเลยตอนนั้น เหี้ยฉุนจริงเห็นไหมเห็นไหม ไอ้เหี้ยทำลายข้าวของอะไรเหี้ยเริ่มฉุนแล้ว
แม่งฉุด
ไอ้เหี้ยเกมดีๆไอ้สัตว์
เฮ้ยติดไอ้เหี้ยติด
ไอ้เหี้ยกู
มิตรภาพ
โอ้มึงโดดข้ามเลยโดดข้ามไปได้เลยมึงโดดข้ามได้
เดินไปซันจิได้แล้วตอนเนี้ย
กูโดดไม่ได้โตกูกดไม่เป็นโต
เย้ยกระโดดคนกระโดดไม่เป็นมึงเกิดมาเป็นคน
ไอ้สันอย่าชนของกู
มึงเกิดมาเป็นคนขนของได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูชนเองไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้
กูไปเอาใหม่มันไอ้สัตว์เลยกูเครียดว่ะ เหี้ยไมเกรนแดกว่ะซันกูช่วยกูด้วยเหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เลย
ไม่
โอเคกูจะทำนุถนอมมันอย่างดี
ไง
ตบแม่ง
ไอ้สัตว์ยาเดี๋ยวของตกโต
ทีวีจอแบนเฮีย107 120p
แบนพ่อมึงเป็นรูไอ้สัตว์
เหี้ย720p โคตรโคตรเหี้ย
720p
ไอ้เหี้ยเวลากลับไปนี่แล้ว เฮ้ยแต่รอบนี้มีทรง
มีทรงว่า
ส่งว่าจะไม่ได้
มีทรงว่ารอด
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
แอน
เหลือเก้าอี้มหัศจรรย์ไหมพวกมึงเหลือเก้าอี้มหัศจรรย์สองตัวเว้ย
ไอ้เหี้ยลื่นไหลว่ะไอ้ลื่นไหลเกิน
เหี้ยแรงเกินน้องเครื่องโซ่ ไอ้เดี๋ยวกูไปจัดของในมัน เอายิงบ้าไอ้เหี้ยกูไปส่งของกับพ่อกูกูยังไม่เหนื่อยอย่างนี้เลย
เอ้ยตันโยนได้ไหมโยนได้ไหม
ส่งของกับกูโคตรเหนื่อย ในชีวิตจริงกูยังไม่
ชิบหายแล้วติดเก้าอี้อีกเลย
โยนได้ไหม
โอ
โตโตโต้โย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 
ย ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
กดอะไรโยนวะ
ของกู เอ้ย
อ๋อโอเคโยนละ
เออเดี๋ยวโยนมันเข้าไปข้างใน
เรียนเดียวเลยเดียวเลยเดียว
ขอไอ้คิดจะตายช่วยมันโยน
ยินท้ายยินท้ายยินท้ายเฮีย
มึงก็ไปคนนึงก่อนสิว่า
มึงช่วยหยุดมิตรภาพสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวเข้ามา
แม่ย้อยนากาเมะ
ไปสามคนสามคน
อ่ะไปไปไปพุ่งไปพุ่งไปพุ่งไป
ไอ้ยไอ้มึงเลี้ยวดิ
กูติดตัวกูติดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮียเออเร็ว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 
เมเดเมเด
ไอ้เหี้ย
ไอ้สันอย่าเดินเบียดกันไอ้เหี้ย
เหี้ยสามคน
มึงไอ้สันมึงทำอย่างนั้นทำไมมึงทำอย่างนั้นทำไมมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฮะ เอ้ยปล่อยไอ้ปล่อยให้ซันมันโยนให้ซันมันโยน
เฮ้ยได้เร็ว หลบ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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินเข้าเลยเข้าเลย
หลบไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเออ
เออ โอ้โห
ไปเหี้ยเลิกเล่นละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปส่งของกับพ่อกูกูยังสบายกว่านี้เยอะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าเรามันไลฟ์มันห่ามากเลยไอ้เกมนี้
ไอ้สัตว์เอ้
ไม่ไหวแล้ว
ปวดหัวชิบหาย
ย
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับเกม Moving Out ใน part ที่ 2 นี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งรอยยิ้มและความสุขกลับไปก็สำหรับใครที่ผมที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ใน part หน้า See you next day Say goodbye แล้วเจอกันครับ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์ผิดจนผิดไม่สะใจโอ้โห ฉัน